ภิกขเม สตพิทัง
อีพี สาม ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร
ยาวจีวัง
เอวัมเมสุตัง
ภิกข
เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หิโน คาโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมา
นะเมทัสสะ นะพุทธ
ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ
เมอายัง
อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกข
ยะ
โทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิ
ภุ
ฉังนะละภะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา
วาราสิ
อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสะหคตาตัตระตัตรา พินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภ ภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสะ
ตาวติงสา
วิลาคนิโรโทจาโค
เทวานังสัทธังสุตวายา
ปฏินิสโคมุตติอนาละโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
วสาวัตตีเทวตามนุส
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม
สัพพะนิมิตวะ สาวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาภะ เทวาสัทธมนุสาเว เอตัมภควตาปาราณสี
ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว
ปาโลกัส
ปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
วะธัมมะโย
อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย
โยจะทาสุขังโหติปัปปะ
อริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ
มาโน โตนะโวโอภาโสโยเตปะตุ ละ โห สิ อาติกัม
อาโลโกอุทปาทิอิ
กัมมัง กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง
ตังโขป นิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม
โขภะคะวา เอทานัง ทา
ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุง
วัต โกโกณทัญโย
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง
อาสะวะโต
ทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม
โยเตวะ
ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง
โห ถึง
สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
โอ
อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมจักขุง
สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะ
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ยะทิจัตตาริปุริสยุคานิ ปุริสภคาลาอิสะภะคะวะโตสาว
ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง
โฆอาหุ ปาหุเนโยทักขิเนอัญชลีกรณีโยอนุ
ภาเวตพันติเม
ยเข
ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกี วันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุโสอริยสัจเจโสเอวันติปริ
นะ
วัตตัง
นังสัพเพชนามโนชนาติยมมะสกตวะพุทธวจ
ทวาทสาการัง
นัง
ยถาภูตังญาณทัสสนัง
เทวา เทนาสุ
นะสุวิสุทัง
วะ หาปุปะตะวิตุติ
อโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเก
วันนังธรรมเตสนา สุทินัง นัสสันตุปัททวา สัพเพ
สะพรัมมะเก สะสะมะณะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยะสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสากาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเก สะมาระเก สะพรัมมะเก สะสะมะณะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปาทิ อะกุปปา เมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัต ถิธานิปุนัพพะโวติ อิทะ มะโวจะ ภะคะวา อัน อัตตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิญจะปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญมาเน อายะสะมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจัก
ชนานะเย
ขุง
กิน
อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ
ตังเทวมนุสสานังพุทธเต
ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา
นัสสัน
สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะ ติวัตติยัง สมเนนะวา พรัมมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เจนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตว
จินดามณี
สวัตตีนัง เทวานังสัทธังสุตวา ภา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวา พรัมมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เจนะจิวา โลกัสมินติ
วรัง
อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโท อัพภุคัจเฉ อะยัญจะ ทะสะสะหัส สีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอฬาโล โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะ โพโกณฑัญโญติ อิติหิทัง อายะสะมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะวะนามังอโหสีติ